สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง ที่นี่ ในวันที่เร่งรีบพี่น้อง ในวันที่เร่งรีบที่สุดเลยมื้อนี้ มื้อนี้ฟ้าว เพราะว่าเฮามีงานอยู่ทางหน้าพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าวแฮง แม่นฟ้าวปานใดกะ เฮาก็เล่นตามปกติคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮาเล่นตามปกติคือเก่า เพราะว่า ในวันที่เร่งรีบ เฮาสิไปส่งพ่อขึ้นสวรรค์พี่น้อง เฮาสิไปส่งพ่อขึ้นสวรรค์ สามอาบน้ำไปเนี่ย เดี๋ยวเร็วๆ เด้อ บ่ถ่าเด้สาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเฮากำลังทยอยกันกลับพี่น้อง คนเหลือหลายหลายพี่น้อง ทางเดินทางกลับ ในวันที่เร่งรีบพี่น้อง ในวันที่เร่งรีบ ฟ้าวๆ เด้อ ฟ้าวๆ เด้อ หมู่พวกเพื่อนฝูง เฮาสิได้มีงานต่อทางหน้า เฮาสิได้มีงานต่อทางหน้า ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังฟ้าวพี่น้อง สามไปไหม สามไปหาอาบน้ำไหม สาม
ไปทางไหนได้บ่ข้าวเอาของ
ไป
ฮ้อน
อาบน้ำ เพราะว่าเพิ่นบอกแล้ว แล้วให้รถออกทันทีเลย ให้รถออกทันที ถ้าพี่น้องเขาออกไปเบิ่งข้างหน้าหน่อยจักหน่อย พี่น้องเขากำลังเดินทางกลับ คนยังเหลือเยอะเลย คนยังเหลือเยอะ
อันนี้รถใหญ่แล้วมัน
ทางกลับ
มันไปใส่ละบัดนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย ตื่นยามมื้อเช้าคนยังเหลือหลายค่ะพี่น้อง คนยังเหลือหลายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหน้าเจอกันใหม่จ้า เจอกันใหม่ บ๊ายบาย จ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ อุ้ย ตาย้านกัน ปาดโธ่ พี่น้องเฮายังเหลือหลาย พี่น้อง ยังเช้ามา เหลือหลาย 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 นี่ค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ โอเคค่ะ หน้าเจอกันใหม่ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง สดๆ เลย สวัสดีค่ะ
เอฟซีตลอดเด้อ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ อีพ่อ ขอบคุณค่ะ
ได้พ่อแหลม
จ้า บรรยากาศสดๆ ยามมื้อเช้าพี่น้อง หลังจากวันเร่งรีบของเฮา
แม่ลำเภา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อแม่อุดมสมบูรณ์
โอ้ย <laughs> อุดมสมบูรณ์คักแม่ <laughs> อุดมสมบูรณ์คัก อยากแต่ข้าว เอ้ย ใส่ชุดก็สิบ่ได้แล้ว จ้า <laughs> เอา โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม เอา ขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้อง ขอบคุณอีหลี <coughs> คนทักทายแม่ลำเภาหลาย แม่ลำเภาดีใจหลายแฮง เอา ซอยกันบัดนี้ ขมิ้งขมัด โอ้ นี่คือจังภาพที่สวยงามอีหลีพี่น้อง นี่คือภาพที่สวยงาม ซอยกันเก็บขยะพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮาซอยกันเก็บขยะ เดี๋ยวจักหน่อย จักหน่อยน้องๆ ของเฮาก็สิออกมาเก็บขยะพี่น้อง เฮาก็สิมาซอยกันเก็บขยะ เพราะว่าเฮาจะไปเดินทางไปต่อ มื้อนี้สิไปส่งพ่อขึ้นสวรรค์พี่น้อง ส่งพ่อขึ้นสวรรค์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จากเพจสกลนครซิตี้
ค่ะ
เพจประจำจังหวัดสกลนคร
เพจประจำจังหวัดสกลนคร โอเค ดีใจหลาย ดีใจหลาย ม่วนเนาะ ม่วนเนาะ
ม่วน
แม่ยอมรับม่วน
ย่านเป็นหมอลำคณะสุดท้ายอยู่ อย่างโควิดมาเนาะแม่เนาะ
เอา ลุ้นกัน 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 ลุ้น ลุ้นมื้อต่อมื้อ มื้อต่อมื้ออีหลี แม่ยอมรับว่ามื้อต่อมื้ออีหลี โอ้ย แต่ละมื้อนี่ อันหมู่เพิ่นว่าสิไปลำไส ลุ้น ลุ้นค่ะ แม่ ลุ้นค่ะ สะดวก
เดี๋ยวไปหารอสัมผัสทาง
จ้า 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 ได้ค่ะ ได้ค่ะ เออ ดีใจหลายพี่น้อง ดีใจหลาย ทีมงานเฮากุลีกุจอแล้วพี่น้อง เราจะไปส่งพ่อขึ้นสวรรค์กัน โอ้ พี่น้องหลายอีหลีพี่น้อง ยอมรับเลยว่าพี่น้องเขาหลายแฮง หลายแฮง หลายแฮงเมื่อคืนนี่ นี่คือสัญญาณที่ดีในการช่วยกันเก็บขยะ สัญญาณของความสะอาดสะอ้าน <laughs> ของความสะอาดสะอ้าน ในวันที่เร่งรีบ ในวันที่เร่งรีบ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซอยกันกุลีกุจอ ฟ้าว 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 ทีมอาจารย์ดนตรีเฮากับฟ้าวคือกัน มื้อนี้นักดนตรีเฮาจะได้เล่นสดเด้พี่น้อง นักดนตรีเฮา ทีมอาจารย์ดนตรีเฮาจะได้เล่นสด จะได้เล่นสดกัน โอ้ ทางพุ้นเป็นนักดนตรีหญิง ทางพุ้นนักดนตรีหญิง แม่ดูกขึ้นมาฮับพ่อหวังแล้วพุ้น เอ้ย เฮิน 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 คักเด้นั่น โอ้ ทางพี้เป็นเจ๊ก่อน เจ๊ก่อนพี่น้อง ขมีขมัน ขมันขมี ทำงานพี่น้อง เจ๊ก่อนพาหมู่ไปเก็บของ หัวหน้าคอนวอยเฮา หัวหน้าทีมเก็บ เก็บบรรยากาศพี่น้องเบิ่งค่ะ ก่อนเฮาเดินทางเร่งรีบกัน มื้อนี้เฮามาพ้อกันที่บ้านแพงพี่น้อง พ้อกันที่บ้านแพง พ้อกันกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่งพ่อขึ้นสวรรค์ จะส่งพ่อขึ้นสวรรค์ ปาดโธ่ นักดนตรีหญิงแหมมาโพดแท้ ปาดโธ่ เมียไอ้แลเตีย คักเนาะ <laughs> เออ เพิ่นน่ะ เปียกสู้ๆ เปียกสู้ๆ <laughs> เออ เปียกสู้ๆ เปียกสู้ๆ เราจะมีงานกันกลางวันวันนี้ สู้สู้ จ้า เอ้ย เจ๊เปียกไปอยู่แล้ว เจ๊เปียกไป ยืนหนึ่ง เจ๊เปียกยืนหนึ่ง <laughs> รีบๆ กันพี่น้อง เอ้า รถก็มาแล้ว รถมาแล้ว รถเฮาทีมงานเฮาสิมาเอา เก็บของแล้วพี่น้อง แล้ว ในวันที่เร่งรีบ ไปให้อาจารย์ต่ออีก มื้อสวยเฮา บ่าย 2
ง่วงนอนครับตอนนี้
ตอนนี้นอน นอนหน่อยแฮง จากนี้ไปฮอดบ่าย 2 สู้อีก
ฮอดบ่าย 2 สู้ครับ
สู้ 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 ทีมเพชรเรา นี่แน่ <laughs> สู้ สู้ ทีมเพชร ทีมเพชร คลิปนี้พาพี่น้องเฮาเก็บบรรยากาศไว้เล็กๆ น้อยๆ ก่อนที่เฮาสิไปพ้อกันกับงานใหญ่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันที่บ้านแพงพี่น้อง เอาจ้ะ พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรหนีจากรถคันนั้น
<laughs> ขึ้นนำข่อยก็ได้
มีหม่องนั่งบ่จ้า
มีจ้า ยินดีต้อนรับคนสวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ